กันดีกว่าค่ะ ไปทริปที่เขาหลักค่ะกับสาวคนนี้เลยค่ะ
ค่ะ
วาววาณิชชานี
นี่่
เซ็กซี่ซูซ่าสะบัดช่อไปเลยจ้า
ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวาวาเปิดใจนะคะ บอกว่าไม่ต้องห่วงนะคะฝรั่งแฟนหนุ่มคุณเฮนรี่เนี่ยเป็นคนถ่ายให้ไฟเขียวผ่านตลอดค่ะ แม้ว่าจะลงรูปไปแล้วนะคะโรคจิตทักมาเพียบเลย
อ้าวเหรอ
ทักนู่นทักนี่แต่นางก็เชิดใส่ฉันไม่ตอบจ้ะส่วนคนที่แซวนะคะ เรื่องไปลองชุดแต่งงานเดี๋ยวให้ดูคุณผู้ชมภาพนี้ เธอบอกว่าสวยงามมากอะไรเงี้ย แต่นี่เอ่อวาวาบอกว่าโอ้โห
ค่ะ
ถ้าใส่แล้วอย่างนี้ไม่โอเคเลยถ้างานแต่งจริง
อันนี้คือเขาไปถ่ายแบบเฉยๆเหรอพี่แจ๊ค
ใช่ไม่ใช่พรีเวดดิ้งนะคะ
อุ๊ยแต่สวยนะโอ้
ไม่ต้องตกใจค่ะ นางบอกว่าถ้าจะแต่งจริงนะคะ หนูออเดอร์บิกินี่ดีกว่าน่าจะสบายตัวนะคะปิดท้ายกับข่าวฮือฮามาก
อุ๊ยตาย เออเลิศ
เขาบอกว่าเธอเตรียมเก็บกระเป๋าไปอยู่นิวซีแลนด์กับแฟนหนุ่มแล้ว
จริงเหรอ
ใช่นะคะ จะ bye bye วงการแล้วคุณผู้ชม แต่ว่าตอนนี้ไปไปมาฝ่ายชายแฟนหนุ่ม
ค่ะ เออ
หลงรักประเทศไทยจะไม่ยอมไปซะงั้นอะไปฟังทั้งหมดจากวาววาณิชชาเลยค่ะ
เออ
ก็เดี๋ยวอาจจะต้องรอจบโปรเจกต์ทั้งหมดที่ได้เริ่มไปแล้วอะค่ะ ภายในปีนี้ก็มีเอ่อละครสามเรื่องซีรีส์หนึ่งเรื่องแล้วก็หนังเรื่องนี้อีกหนึ่งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะอีกสักสองสามปีค่ะ
จริงๆพอมันใส่แล้วเห็นภาพตัวเองบ้างยังคะ
อืม ก็ใส่แล้วก็รู้สึกว่าตอนงานจริงคงจัดเป็นธีมแบบเอ่อ pool party แล้วก็ทุกคนใส่บิกินี่หมด จะได้ไม่ต้องคิดเยอะแต่แฟนชอบประเทศไทยแล้วตอนนี้คือกลับตาลปัตร
อ่ะรอดูนะคะว่าจะมีงานแต่งของน้องวาววาหรือเปล่านะคะ